วิธีลบสตอรี่ใน เฟสบุ๊ค หรือเลือกทีละหลาย ๆ รายการ แตะที่โปรไฟล์ เฟสบุ๊ค แล้วให้เราแตะการตั้งค่าโปรไฟล์ จุด สาม จุดแนวนอน แตะคลัง แตะคลังสตอรี่ หรืออีกวิธีหนึ่งให้เราแตะที่บันทึกกิจกรรม แตะคลัง แตะคลังสตอรี่ แตะสตอรี่ที่เราต้องการลบ แตะจุด สาม จุดแนวนอน แล้วให้เราแตะลบวิดีโอ แตะลบอีกครั้ง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แต่ถ้าเราต้องการลบทีละหลาย ๆ รายการ ให้เราแตะบันทึกกิจกรรม ให้เราเลื่อนลงมาตรงหัวข้อกิจกรรมของคุณบน เฟสบุ๊ค แตะไอคอนตรงนี้นะครับ แล้วให้เราเลื่อนหาหัวข้อสตอรี่ แตะไอคอนตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราแตะสตอรี่ที่จัดเก็บ เช่นถ้าเราต้องการลบ แตะเลือกตรงช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นแตะลบออก แล้วให้เราแตะลบออกอีกครั้ง อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย แต่ถ้าเราต้องการค้นหาสตอรี่ให้แตะตรงนี้นะครับ หรือถ้าต้องการลบทีละหลาย ๆ รายการ เราก็สามารถเลือกสตอรี่ที่ต้องการลบ จากนั้นก็ให้เราแตะลบออกนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ